สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพรก็จะมาเตรียมนะคะ จัดสินค้าให้คุณลูกค้านะคะ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นงานสั่งทำของคุณลูกค้านะคะ จะเป็นเลสพระนะคะ ล้อมเพชรแล้วก็ประดับด้วยไพลินนะคะ สายหนังเนี่ยจะเป็นสายหนังแท้นะคะนำเข้าจากประเทศอิตาลีเลยค่ะ คุณลูกค้าจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะคะ ก็ได้สั่งทำนะคะ วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะจัดส่งให้คุณลูกค้าแล้วนะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะ คุณลูกค้าจากจังหวัดเชียงใหม่มากๆเลยนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจนะคะ ให้ร้านของเรานะคะ ดูแลเครื่องประดับให้ทุกชิ้นเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตไปเตรียมแพ็คสินค้าให้คุณลูกค้าก่อนนะคะ